โอเคนะผมวันนี้จะมาแจก CMD FLOW ยี่สิบ นะผมก็จะเป็น CMD ตัวใหม่นะผมหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะผมก็ให้เรากด submit ไปนะครับ
เทียบเขาไม่ติด
แล้วก็กด start นะผม
บ้าไป
high ไปเลยนะ อันนี้คือแบบว่าเวอร์ๆเลย
I don't give a fuck ใครจะว่า
อ่ะ มีเสียงนี้คือแบบว่า run เรียบร้อยครับ ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ก็ฝากเว็บ เอ็ก วาย Store ด้วยนะผมก็ใครที่สนใจ CMD นะผมก็ของแคคของอะไรมีหมดนะ
เจ ที
ก็ลองเข้ามาดูกันได้ครับ
เธอเป็นที่หนึ่งคือ you my lady เธอก็รู้สำหรับฉันเรื่องเงินมาที่หนึ่ง like fuck you pay me ตัวปัญหาคือกู แต่ฉันสัญญา I can change for you I might buy her off white so she can match with my shoes ทุกวันพวกกูฉลอง she know that money come through ตอนนี้เธอไปฉันไม่ทันดู แต่ว่าตอนนี้เธอคงไม่ฟังคำกู เธอดูพลังฉันไปเหมือนกับจอมันบูเธอลงความทรงจำเธอคงไม่อยากจำกู เธอคงไม่รักกู no more ตอนที่กูอัดเพลงเธอคงไม่นั่งดู no more อู้ when she hurt my heart เธอไม่ใช่คนเดิมที่เราเคยเจอกัน from the start อู้ fuck you bitch you broke my heart ตอนที่ฉันไม่ไหวเธอทิ้งฉันไว้แทบใจจะขาด yeah ฉันยอมรับเรื่องนี้ฉันผิดอ่ะฉันยอมรับฉันเทียบเขาไม่ติดอ่ะฉันเอาอะไรบ้าๆไป ฉันไม่ค่อยได้คิดอ่ะ I don't give a fuck ใครจะว่ายังไง she still my bitch I ain't seen you in so long baby ตอนนี้ฉันกำลังจะสติแตกเธอมาช่วยอย่าง เจ ที เธอก็รู้ฉันเอาเธอเป็นที่หนึ่งคือ you my lady เธอก็รู้สำหรับฉันเรื่องเงินมาที่หนึ่ง like fuck you pay me แค่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆทำไมเธอชวน